สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เมย์ก็จะมาคุยในเรื่องของการพูดในเรื่องของขอบคุณ ด้วยความซาบซึ้งสำนึกรู้คุณนะคะ ว่ามี 5 ผลลัพธ์ที่จะมีผลลัพธ์ที่ทำให้เกิดชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นมากๆเลย จากการที่เราเขียนขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจนะคะ การที่เราเริ่มลงมือเขียนขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราในแต่ละวัน อย่างที่เรามีความรู้สึกที่ซาบซึ้งและจริงใจจริงๆนะคะ ให้เราเนี่ยระลึกถึงและขอบคุณสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบพบในแต่ละวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่าเรื่องใหญ่ก็ตาม เราจำเป็นจะต้องรู้สึกขอบคุณสิ่งของเครื่องใช้รอบๆตัวเรา แล้วก็ให้เราเนี่ยเริ่มลงมือเขียนขอบคุณทุกวันทุกวัน อย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอ คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่าจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะยังไม่เกิดขึ้นทันทีทันใด นับตั้งแต่วันที่เราเริ่มเขียนขอบคุณนะคะ แต่ว่าเมย์เนี่ยอยากจะให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ได้ลงมือเขียนแล้วก็เริ่มกันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ และก็ลองทำกันไปอย่างต่อเนื่องสักระยะเวลาหนึ่งนะคะ และให้คอยสังเกตว่าจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงกับชีวิตและก็จิตใจของเราบ้างนะคะ จากที่เมย์เนี่ยได้รับรู้และก็ได้ยินเรื่องราวของการเขียนขอบคุณ การสำนึกรู้คุณสิ่งต่างๆ การซาบซึ้งแบบนี้ จากคนรู้จักหลายๆคนเลยนะคะ แล้วก็จากครูจากอาจารย์ที่เราได้ร่ำเรียนมานะคะ ซึ่งได้ฟังเรื่องเล่าแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องจริงจากอาจารย์ที่เป็นผู้ที่ได้รับความเคารพและเชื่อถือได้ และท่านเหล่านี้ก็ประสบความสำเร็จในชีวิตกันทุกคนเลยนะคะ ซึ่งประสบการณ์เหล่านั้นน่ะมักจะเหมือนกันทุกๆคนเลยก็คือช่วงแรกเราอาจจะยากในการเริ่มเขียนขอบคุณ และบางคนก็อาจจะยังนึกไม่ค่อยจะออกนะคะว่าเราจะเขียนอะไรบ้าง แล้วก็จะเขียนได้น้อย แต่ว่าพอระยะเวลามันเริ่มล่วงเลยแล้วก็ผ่านไปสักระยะหนึ่ง เราก็จะเริ่มมองเห็นมันมากขึ้น เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการที่เราไปโฟกัสแต่เรื่องที่เป็นลบๆ เรื่องแย่ๆ เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้เราทุกข์แล้วก็ไม่สบายใจ แต่ว่าให้เราหันกลับมาโฟกัสเรื่องใหม่นะคะ คือนึกถึงแต่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราในแต่ละวัน ใจเราก็จะเบิกบานแล้วก็มีความสุขอารมณ์ดีทั้งวัน หน้าตาเราก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะ พอคิดมาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ขึ้นมาในใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยความจริงแล้วอ่ะ <coughs> ชีวิตของเราในทุกๆวันน่ะก็จะมีทั้งเรื่องที่ดี เรื่องที่ถูกใจ เรื่องที่เราชอบใจ แล้วมันก็จะมีเรื่องที่ไม่ดี เรื่องแย่ๆ ซึ่งมันก็จะปะปนกันไปทั้งสองอย่าง เพราะมันเป็นชีวิตธรรมดาปกติของเราใช่ไหมคะ แต่ว่ามันแปลกมากๆเลยนะคะว่าทำไมสมองของเราเนี่ยจึงไปดึงดูดพลังงานลบๆ แล้วก็จำแต่เรื่องที่เป็นลบมากกว่าเรื่องดีๆ จนพลังงานลบเนี่ยมันกลบเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา มากเหมือนกันนะคะ ทำให้เราลืมนึกถึงไปเลยนะคะ ซึ่งในทางวิชาการที่เขาทำการศึกษาวิจัยเรื่องนี้ไว้นะคะ เขาพบว่า เรื่องแย่ๆ เรื่องเศร้าหมอง เรื่องหดหู่ หรือว่าเรื่องที่มันไม่ดีเนี่ย มันมีผลต่อคลื่นสมองมากที่สุดนะคะ เพราะว่า มนุษย์ของเราเนี่ยจะมีสัญชาตญาณของการระวังภัยและก็การปกป้องตัวเองมากนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การที่เราพยายามนึกถึงแต่เรื่องดีๆ เรื่องที่ก่อให้เกิดความสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ หรือว่าเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในแต่ละวันก็ตามนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อเรานึกถึงเรื่องเหล่านี้มันก็จะเกิดผลดีกับชีวิตของเรามากมายกันเลยทีเดียว สำหรับในวันนี้นะคะ พี่เมย์ก็มีข้อดี 5 ข้อนะคะ สำหรับการที่เรานึกถึงเรื่องดีๆ แล้วก็ การเขียนขอบคุณ การสำนึกรู้คุณสิ่งต่างๆ มาฝากท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีแรงบันดาลใจในการที่เราจะเริ่มต้นลงมือเขียนคำขอบคุณ หรือว่าการสำนึกรู้คุณกันนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์มันจะเกิดดีมาก แล้วก็เกิดกับชีวิตของพวกเราทุกคนที่เริ่มลงมือทำกันนะคะ มาดูกันข้อที่1นะคะ การซาบซึ้ง การขอบคุณ และการสำนึกรู้คุณ จะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวของเรานั่นเอง การที่เรารู้สึกดี รู้สึกขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น มีคนช่วยยกกระเป๋า มีคนช่วยเปิดประตูให้เรา เราก็ พูดขอบคุณ หรือว่าการที่เราเขียนโน้ตเพื่อขอบคุณลูกน้อง ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เรารู้จัก ซึ่งเขาเหล่านั้นที่เคยได้ช่วยเหลือเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็แล้วแต่นะคะ จะส่งผลให้เราเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลเหล่านั้นด้วยนะคะ ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีๆกับเรา และทำให้เขาอยากที่จะช่วยเหลือเราในโอกาสต่างๆ แล้วก็มอบโอกาสดีๆให้กับเราด้วยนะคะ ข้อ2 การซาบซึ้งและการขอบคุณ จะช่วยพัฒนาสุขภาพจิตของเราให้เป็นคนที่มีสุขภาพจิตที่แข็งแรง ลดความเครียดลง ช่วยให้เรามีความสุขใจมากขึ้น ลดความรู้สึกที่เป็นลบ ไม่ว่าจะเป็นความอิจฉา ความรู้สึกไม่ค่อยที่จะพึงพอใจ ความไม่ชอบใจ ความรู้สึกเศร้าหมอง รู้สึกผิดหวัง และมันยังช่วยลดอาการของโรคซึมเศร้าได้ดีอีกด้วยค่ะ ข้อ 3 การซาบซึ้งและการขอบคุณ จะช่วยพัฒนาสุขภาพร่างกาย คนที่รู้สึกซาบซึ้งและก็สำนึกรู้คุณนะคะ จะมีอาการที่ลดอาการปวดลงนะคะ เช่น ปวดหัวน้อยลง ปวดขา ปวดเข่าน้อยลง และสุขภาพเขาก็จะดีกว่าคนทั่วๆไปนะคะ ข้อที่ 4 การซาบซึ้ง การขอบคุณและสำนึกรู้คุณ จะทำให้เราลดความก้าวร้าวในจิตใจลงได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว และจะทำให้เรารู้สึกเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น เราจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่น และจะไม่กล่าวถึงคนอื่นในเชิงลบ และพวกเขาก็จะรู้สึกเห็นอกเห็นใจ รู้สึกให้อภัย ไม่คิดเรื่องการล้างแค้น และก็มักจะกระทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นอยู่เสมอ ข้อ 5 การซาบซึ้ง การขอบคุณ และการสำนึกรู้คุณ จะทำให้เรานอนหลับสบาย นอนหลับได้ลึก แล้วก็ไม่สะดุ้งตื่นตอนกลางดึก การที่เราเขียนบันทึกสำนึกรู้คุณก่อนนอนในแต่ละวัน จะช่วยทำให้จิตใจเราสบาย นอนหลับได้ดี เนื่องจากเราได้นึกถึงแต่เรื่องดีๆ ก่อนที่เราจะหลับไปนั่นเอง ฟังมาถึงตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกท่านได้คิดตามที่พี่เมย์พูดมาทั้งหมดไหมคะ จะเห็นได้ว่าการที่เรามีแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องดีๆ จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับเราอันดับแรกคือเราก็จะรู้สึกเบิกบานจิตใจดีอารมณ์แจ่มใส ดังนั้นนะคะ เมย์จึงอยากจะให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ นึกแล้วก็คิดแล้วก็รู้สึกซาบซึ้ง ขอบคุณและสำนึกรู้คุณสิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราในแต่ละวันกันนะคะ แล้วเกิดผลลัพธ์กันยังไงบ้าง เมื่อเริ่มเขียนนะคะ พอเราเขียนไปได้ระยะหนึ่งเนี่ย มีผลลัพธ์ยังไง ช่วยกลับมาเขียนคอมเมนต์เล่าให้เมย์ฟัง ให้เมย์ได้ทราบกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้ติดตามนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ